ผมว่าผมก็เป็นคนที่เล่นเกมนี้มานานพอสมควร ก็พอจะเริ่มเข้าใจสไตล์การแต่งตัวของเกมนี้บ้างแล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อชุดชั้นใน กระโปรง เดรสถุงเท้า ไอ้พวกนี้เนี่ยพอเข้าใจได้ เพราะมันเป็นแฟชั่นเนาะ แต่นี่อันนี้เลยมันคือถุงน่องใช่ไหม และก็นั่นกูไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมนั่นตูดสินะ โอเคครับ สวัสดีกับทุกคนกันด้วย วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกคนเล่นเจ๊ Lantern กันนะครับ ก่อนที่เจ๊แกจะเข้ามาให้เราเล่นในเซิร์ฟจริงกัน ทั้งอาวุธ สติกมา และก็เรื่องของแดนสวรรค์ อันเนี้ยผมบอกเลยว่าเด็ด เป็นยังไงเดี๋ยวไปเริ่มดูกันเลย Lantern นะครับ เป็นตัวละครจาก part 2ธาตุไฟ สายพลังจิต อาวุธที่ใช้เนี่ยจะเป็นอาวุธหน้าไม้ เป็นตัวละคร DPS และก็ Sub DPS ที่เอาไว้ใช้ sup น้องเซน่ากับท่าน thelema ได้นั่นเอง แล้วก็ตัวของ Lantern เนี่ยก็จะมีวงแหวนดารา2รูปแบบนะ แบบแรกจะเป็นสำหรับสาย DPS หลัก แล้วก็แบบที่2นะครับก็จะเป็นสำหรับสาย Sub DPS นั่นเอง การโจมตีของเจ Lantern นะครับจะมีอาวุธทั้งหมด 3 ชนิด หน้าไม้ ลูกซอง และก็ตูตี ทั้ง 3 อาวุธนี้เนี่ยเราสามารถกดสลับได้ตลอดเวลา แล้วก็จะมีร่างเงามาช่วยตีด้วยนะ และถ้าหากเมื่อเราทำการโจมตีโดนศัตรู และเกจตรงหลอดอันนี้เนี่ยเพิ่มขึ้น ถ้าเกจเต็มแล้วเราสามารถกดตีค้างได้เจ๊ Lantern แกก็จะควักบาซูก้าขึ้นมายิงปิดท้ายอีกหนึ่งนัด วงแหวนดารานะครับรูปแบบ DPS หลัก เมื่อเราเข้าสู่สถานะวงแหวนดาราเจ๊ Lantern เนี่ยจะทำการเปลี่ยนหลอดเกจของตัวเอง ให้มีจำนวนซ้อนขึ้นอีก 2 อันทำให้ damage จากการชาร์จโจมตีเนี่ยจะมีร่างเงามาช่วยโจมตีนั่นเอง แล้วก็เปลี่ยนจาก QTE เพื่อร่วมทีมนะครับให้เป็นร่างเงาทั้งหมด ส่วนการสลับรูปแบบอาวุธนะครับก็สามารถสลับได้เร็วขึ้นด้วยเช่นกัน วิธีการเล่นนะครับทุกคนเนี่ยสามารถดูตามนี้ได้เลย อันนี้คือวิธี combo คร่าวๆที่ผมได้ลองเล่นนะครับ
頭を下げなさい。勇者よ、我がたたえなさい。
ส่วนต่อไปวงแหวนดารารูปแบบ support เจ Lantern นะครับจะทำการเปลี่ยนหลอดเกจ1หลอดของตัวเองเนี่ยให้เป็น 6 ช่อง เมื่อเจ๊แกทำการตีปกติไปเรื่อยๆ เกจก็จะลดลงทีละ1ช่อง แล้วก็จะทำ damage เสริมจากวงแหวนดาราเพิ่มเติมด้วยนั่นเอง และพอถึงช่องสุดท้ายนะครับเจ๊แกเนี่ยก็จะทำการปิดด้วยบาซูก้าอีก1นัดนั่นเองครับส่วนวิธีการเล่นแบบ sup อันนี้นะครับจะเล่นได้แค่กับเซน่านะครับถ้าเอาไปเล่นกับท่าน thelema เนี่ย Lantern จะไม่เข้าสู่โหมดนี้ แต่จะเข้าสู่โหมดแบบ DPS แทนระวังกันด้วยนะถ้าใครเอาไปเล่นกับท่าน thelema เนี่ยก็กดวงแหวนดาราดีๆแหละส่วนวิธีการเล่นแบบ support นะครับก็จะประมาณนี้เลย
長尺おばあちゃんの番だよ。はいよ、キノーバさん。天上天下、この一撃のみ。私に楽しみましょう。
เรามาดูกันที่อาวุธครับ อาวุธณตอนนี้เนี่ย Lantern ไม่ใช่คนที่ใช้หน้าไม้คนเดียว เพราะเป็นตัวของเฮเรียด้วย ทุกคนเนี่ยสามารถเอาอาวุธของเฮเรียมาใส่ให้เจ Lantern แกก็ได้ หรือถ้าไม่มีนะครับก็จะเป็นอาวุธครับแต่ที่ดีที่สุดก็เหมือนเดิมนะครับก็คือประจำตัวเจ๊แกนั่นเอง ส่วนสติกมานะครับถ้าไม่ใช้ประจำตัวจะใส่อะไรดี สติกมาสำหรับสาย DPS หลักนะครับก็จะมีประจำตัวของฟูกะไก่ย่าง หรือจะใส่เป็นเซตวิวีบนกับล่าง ส่วนกลางเนี่ยจะใส่เป็นทาเลสนะครับแต่ถ้าหากใครไม่มีเซตวิวีเนี่ยก็จะใส่เป็นลีวินฮุกบนล่าง แล้วก็กลางทาเลสหรือจนจริงๆเลย3ทาเลสไปเลยครับส่วนสำหรับสาย sub DPS นะครับเซตที่ดีที่สุดก็คือปานโบแฮกบนล่าง และส่วนตรงกลางเนี่ยจะใส่เป็นเมพูนะครับอันที่2นะครับก็จะเป็นปานคิล่าบนกับล่าง แล้วก็กลางเนี่ยก็จะเป็นเมพูเหมือนกัน แต่อันที่หาง่ายที่สุดก็จะเป็นปานของคอร์ลี่นะครับเพราะว่ามีแจกฟรีครบเซตถ้าทุกคนเล่นในช่วง patch 7.3 นะ หรือถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยก็ไป craft เซตคอร์ลี่มาใส่ก็ได้ครับ เพราะว่าปลาคอร์ลี่เนี่ยมันก็มีให้ craft อยู่เหมือนกันนะครับ มาต่อกันที่การจัดทีมนะครับ DPS หลักเนี่ยถ้าที่ดีที่สุดก็จะเป็น thelema เซนาทีมที่โคตรจะแพง แต่ถ้าใครงบน้อยนะครับหรือว่ามีแค่ตัวเดียว thelema หรือเซนา1ตัวเนี่ยก็ให้เอาคอร์ลี่ไป sup แทนตรงนั้นก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีเลยก็ให้ทุกคนใส่เฮเลียกับคอร์ลี่ไปในทีมของเจ Lantern ก็แล้วกันนะครับ ส่วนทีม part 1นะครับก็มีให้เล่นเช่นกันครับก็จะเป็นตัวของไอจังแล้วก็โบกันดั้มนะครับเท่าที่ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าไม่มีโบกันดั้มเนี่ยแนะนำว่าไปใส่ฟุกะเซียนนะส่วนการเล่นสลับ support นะครับเจ Lantern เนี่ยสามารถไปได้กับทั้ง 2 ตัวเลยทั้ง thelema หรือเซนาคุณจะเอา 3 ตัวนี้เนี่ยไปเล่นด้วยกันตลอดก็ได้ครับเพราะว่ามัน sup กันเองเนาะและส่วนสุดท้ายนะครับแดนสวรรค์อันเนี้ยของเด็ดเลย เพราะว่าเจ Lantern เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมาก และง่ายที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะเจ๊แก่ก็แค่หมุน หมุน และก็หมุน แม่งโคตรโง่เลย มาดูที่การเลือก buff กันนะครับ ตัวละครเสริมนะครับ ผมจะใส่เป็นฮิเมโกะบัตโรสกับฟุกะเซียนเนาะ เครื่องรางเนี่ยจะเป็นตาของชู ส่วน skill สนับสนุนนะครับ จะใส่เป็นของเอเดนเลยก็ได้ หรือว่าเราจะใส่เป็นของเอลิเซียเพื่อหา skill ประจำตัวมาเพิ่มก่อนก็ได้ แต่หลักๆเนี่ยใช้แค่ตาเอลี่อันเดียวก็น่าจะเหลือแหล่แล้ว ส่วนเรื่องอาวุธและก็สติกมาเนี่ยผมจะใส่เป็นเซตประจำตัวทั้งหมดเลยนะ เรามาดูวิธีเลือกปานกันครับ อันแรกนะครับตาเอลิเซีย ผมแนะนำว่าให้เลือกเป็นตาเปลวเพลิงนะครับ แล้วก็ส่วนอันที่2นะครับก็จะให้เลือกเป็นเจิดจ้า หลักๆจะใช้อยู่แค่2อันนี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะ ส่วนตาอันที่เหลือเนี่ยก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะว่าจะเลือกเอามาใช้ด้วยหรือเปล่า แต่แนะนำว่าไม่จำเป็นต้องเอามาใช้ครับ แล้วก็ตาหลักอื่นๆนะครับจะใช้เป็นของชูคอ2ข้าวปาร์ตคอ2ยาเอะคอ2ส่วนตาอื่นๆนะครับเอาไปแถมพอตาแมวฟูกะหรือเอเดนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเก็บครบเนาะหลักๆเนี่ยเก็บแค่3อันแรกที่ผมแนะนำไปก็พอ เท่านี้ทุกคนก็จะเล่นสบายแล้ว ส่วนที่เหลือนะครับก็ไปดู Lantern กุลูกุลูกัน